สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับซูซี่ครับ
ครับผม
เพื่อนสนิทของแฮทสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับแล้วๆนี่เอ้ยเก่งมาก วันนี้ครับทุกคนเราจะไปกิน KFC นะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบ KFC ธรรมดาธรรมดานะครับนี่คือ KFC สาขาแรกในโลกนี้นะครับทุกคนโอ้ โห นี่แหละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่า KFC ตรงนี้มันเป็นยังไงแล้วก็จริง ๆ แล้วเขาจะมีบุฟเฟ่ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะอาจจะลองกินบุฟเฟ่ดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าครับ
เยี่ยม
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปกัน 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 เข้าสู่1 ล้าน subscribe จัดไป คือทุกคนแอดก็บอกเลยว่าโควิดมันขโมยไรยังจากแฮทรวมถึง KFC สาขาแรกอะ เราเข้าไปกินไม่ได้
เสียใจด้วย
ครับทุกคนมันจะเป็น KFC สาขาแรก ดูจากข้างนอกเพราะว่าเราเข้าไปไม่ได้นะเว้ย
Maybe zoom in. I'm about to start crying. I feel like I'm on Touched by an Angel right now. Look.
Oh, there it goes.
ไป
หวัดดีหวัดดี
โอเคครับทุกคนเราเข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะสั่งจาก drive thru แล้วก็กินอยู่ข้างนอกนะครับนั่งตรงนี้กับ Colonel Sanders นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวขอแป๊บเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนปุ้ม
Fried chicken, fried chicken. I really like that with my bacon. With a side fries and a nice apple pie and a large soda drink.
สวัสดีครับ
ข้างในครับทุกคนมันคือชุดของ Colonel Sanders ครับ โอ้อาหารมาแล้วมาแล้ว
Thank you so much.
ทุกคนบุฟเฟ่ต์มันจะอยู่ตรงนั้น แต่ก็กินข้างในไม่ได้ครับ
โควิด เสียใจด้วย
คือเราไม่ได้คิดว่าโควิดมันจะมีผลกระทบมากขนาดนี้ต่อชีวิตของเราอะ แต่ก็ยังไงอาหารก็มาแล้วครับ รอเครื่องเติมอยู่ครับทุกคน ซึ่งมันคือน้ำมะนาวครับ รอต่อไปครับ
แย่ไหม
Yeah, mate. Yeah, mate.
เอา มาทำอะไรที่นี่
กินข้าว
กินข้าวข้างนอกครับกับ Colonel Sanders นะครับผมทุกคน คือเราตื่นเต้นนะ เราอยากจะเข้าแบบ KFC ตรงเนี้ย KFC สาขาแรกเลยครับทุกคน อดข้าวเลยครับ ต้องมาใหม่ครับทุกคน หลังช่วงโควิดครับ
There's so much gravy.
เอียงวะ เอียงวะเอียงวะอะไรของซูซี่เนี่ยดูสิ เละไปหมดครับทุกคน อดกินจ้า รู้สึกยังไง
เสียใจ
เอียงวะ
ท้อแท้แล้ว
ลองชิมดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ ดูยู เร็ว เอ้ย
อร่อยดี
มันแหละแล้วครับทุกคน แต่ก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์อยู่ดี คนนี้ก็ดีนะซูซี่ครับ ใครชอบซูซี่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ แล้วก็บอกในคอมเมนต์นะ คือทุกคน ตอนนี้เราบอกได้เลยว่าเรากำลังจะกินข้าวกับ Colonel Sanders นะครับ
I love food. I love KFC.
I hate you. <laughs> But this is better than one in Arizona, dude.
Really?
Yeah, 100%. เออ ก็มันกรอบดีนะ มันอร่อยกว่าของเอริโซนานะ KFC เอริโซนาโห แย่มากครับ บอกเลย <laughs> แย่จริงๆ เป็นยังไง
อร่อยดี
อร่อยดีครับ อร่อยดี แล้วระวัง KFC ที่ไทยหรือว่าที่อเมริกาอันไหนอร่อยกว่ากัน
ใช่แน่นอน
แน่นอนสิ นี่คือหลักฐานครับทุกคน
แน่นอน
เรามีอีกคนหนึ่งที่บอกนะครับ เหมือนแฮทเลยแฮทก็เคยบอกไปแล้วอ่ะ ก็ต้องเคยทำบุญเยอะเหมือนกันนะ ในชาติที่แล้วอ่ะ ถึงจะเกิดมาที่ไทยเพื่อจะกิน KFC ที่ไทยครับทุกคน ต้องทำบุญเยอะ จริงๆ แล้วซูซี่ทำบุญเปล่า
ยัง
<laughs> จึงเป็นแสที่เราเกิดมาที่อเมริกา เออวะแล้วซูซี่เป็นลูกครึ่งอ่ะ
อืม
เป็นอะไร
คนไทยแท้ๆ
เป็นคนไทยแท้แท้
อืม 100%
แท้แท้ อันนี้ฝรั่งไทยแท้แท้นี่คือคนไทยแท้แท้ครับ
อืม
เฮ้ย เออ ก็ดีนะ จังหวัดอะไร
จังหวัดร้อยเอ็ด คนอีสาน
เนี่ย เราจังหวัดร้อยเอ็ด เฮ้ย แย่งมุกอีกอ่ะ โอ้โห แย่งอาหาร แย่งช่อง แย่งมุกด้วย เนี่ยคนนี้โหย ไม่รู้จักกับพ่อเหรอ ไม่พอเหรอ จะเอาอะไรอีก
ไก่
เฮ้ย เอาดิ ของเรา ทานชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวโดนนะ โดนจริงๆ โดน เอามา ของเรา ของแงนี่แหละ
ของกูแล้ว
เฮ้ย อะไรนะ อะไรนะ พูดอีก พูดอีก
เปล่าครับ
เออ เออ กูมึงอ่ะ คนนี้ก็พูดได้ เออ ไม่เป็นไร เป็นเพื่อนกัน Food porn. <laughs>
อันนี้ เคเจนไก่ทอด แล้วก็ประมาณ 2,000 บาท แค่นั้น
แค่นั้นอะไรเล่าคนรวย
แค่นั้นโคตรแพงวะ
คนรวย
รวยตรงไหนวะ
รวยตรงนี้
<laughs> No.
รวยตรงใจนั่นแหละเออ
เออ
เขินดิ โอเคครับรวมๆแล้วก็แฮดว่า KFC ตรงนี้อร่อยกว่าที่แอริโซนานะจริงๆแต่ก็เหมือนสู้ไทยไม่ได้ครับใช่ไหม ชอบไทยใช่ไหม
ชอบไทย
ชอบผู้หญิงไทยใช่ไหม อ้าวไม่ตอบก็แสดงว่าชอบนี่แหละครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ครั้งหน้าแฮดก็หวังว่าเราสามารถแบบเข้าไปกินได้เพราะว่าที่นี่มันเขาจะมีบุฟเฟ่ที่ไหนได้ที่แบบว่าเขาจะมีบุฟเฟ่เป็น KFC นะ
ที่นี่แหละ
ที่นี่แหละครับทุกคนแต่ก็มันปิดครับ
เสียใจด้วย
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมีแค่นี้นะครับเนี่ยครับก็เป็นอะไร
นักศึกษา
เราเป็นอะไร
อะไร เราแฟนกัน
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เพื่อนสนิทครับทุกคน
Start over. Shit.
ไม่ใช่แล้วครับแฮทโสดแฮทก็ชอบผู้หญิงโดยซ้ำแต่คนนี้ก็ไม่รู้ดูชุดดูชุดดูชุด
จริงนะ ที่รัก
เอ้ย แล้วก็ คลิปนี้แค่นี้ครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับโอเคบ๊ายบาย